สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ที่ผมก็จะเอามาบอกกล่าวขยายความให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้หรือไม่ เพราะว่ากยท.ก็จะมีข่าวดีและก็จะทยอยลงพื้นที่เพื่อที่รับรองแปลงของพ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูทางสาขาและก็การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ในแต่ละสาขาทั่วประเทศก็จะมีการเริ่มมีออกทยอยเข้าพื้นที่ เพื่อที่จะรับรองแปลงในส่วนของที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เพื่อที่จะให้ท่านเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เฟส 3 แล้วนะครับ และสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่มีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ แต่เงินยังไม่เข้าและเข้าโครงการเป็นครั้งแรกนั้น สามารถติดต่อเพื่อดูรายชื่อที่ ผู้ใหญ่บ้านได้เช่นเดียวกันเผื่อมีเอกสารที่ขาดหรือต้องเพิ่มเติมอะไรเราก็จะได้หามาเพิ่มเติมไปนะ เพิ่มเติมไปครับ จะได้ไม่ผิดพลาดอะไรประการใดที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นี่เองสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เฟส 3 เป็นครั้งแรกนั้น อย่าปล่อยปละละเลย ให้ติดตามสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะทางการยางแห่งประเทศไทยจะมีรายชื่อของท่านไปติดประกาศที่บ้านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนั่นเองครับ ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็สนใจของตัวเองบ้างนะครับ ว่าท่านได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ ท่านติดขัดอะไรตรงไหนก็จะให้ไปรู้กระจ่างกันเลยนะครับ ว่าเพราะอะไรท่านถึงไม่ผ่านเข้าไปรับสิทธิ์ในครั้งนี้นี่เองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ คืบหน้ามีอะไรเราก็จะเอามารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันเรื่อยๆไปเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ